อันนี้ให้หมดเลยเหรอโอ้อภิชาตบุตรผัวให้หมดเลยนะ
อภิชาตผัวของแท้ป๋าเบียร์รักเมียรักลูกยืนหนึ่งชื่อเป็นเจ้าของบริษัทเตรียมเที่ยวฮ่องกงแทนเมีย
ที่มาของรายได้บริษัทที่ชื่อว่า Lady Club
บริษัทอาหารเสริมตะค่ะ
ของคุณนะกรรมการคือใคร
ผมครับ
คุณเบียร์
คือคุณนะกรรมการรายได้สี่ปีเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดล้านนี่คือรายได้นะครับ
นาทีนี้ต้องบอกเลยว่าในโหมดสามีไม่มีใครแสนดีเกินป๋าเบียร์อีกแล้วหลังไปออกโหนกระแสก็ออกโรงปกป้องเมียพูดแทนทุกอย่างเท่านั้นไม่พอเปิดชื่อบริษัทมาไม่มีชื่อแม่ตั๊กเลยจ้าป๋าเบียร์รับจบคนเดียวหมดส่วนตั๊กเป็นเพียงคนไลฟ์สดขายของเท่านั้น
บริษัทใหญ่โตอย่างนี้รายได้ขนาดนี้ทำไมไม่มีชื่อคุณทั้งที่คุณเองเป็นเจ้าของ
หนูกับเบียร์จดทะเบียนสมรสกันและก็เบียร์จะเป็นคนจัดการเอกสารทุกอย่าง
แต่คุณไม่มีชื่ออยู่ในนั้นเลย
ใช่ค่ะแต่ไม่มีชื่อ
คุณเป็นเจ้าของแต่คุณเป็นกรรมการ
ใช่ครับ
คนที่รวมอำนาจเป็นคุณ
ใช่ครับ
โดยป๋าเบียร์หรือนายการพลเลืองอลามปรากฏชื่อเป็นกรรมการบริษัทหกแห่งด้วยกันซึ่งป๋าเบียร์และแม่ตั๊กก็เป็นชีวิตคู่ที่แต่งงานจดทะเบียนสมรสครองรักกันมาอย่างยาวนานที่ผ่านมาจะเห็นเลยว่าผู้ชายคนนี้ take care ภรรยาดีมากเปย์ฉ่ำทั้งกระเป๋าเครื่องประดับบ้านรถหรือจะเป็นช่อดอกไม้ทองคำที่นำไปมอบให้กับภรรยาแม่ตั๊กแค่เปยเบาๆว่าอยากได้อะไรคุณสามีก็พร้อมเนรมิตให้แล้ว
ราคาที่ร้านนะ อันนี้หนึ่งล้านสี่แสนหกแสนเส้นนี้สี่แสนอันนี้ล้านหกสิบล้านนี่ป๋าเบียร์เขาซื้อให้หมดนะข้างเนี้ย
โมเมนต์ตอนป๋าเบียร์ถอดรองเท้าให้แม่ตั๊กและเป็นสารถีคอยขับรถให้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆสั่งอะไรก็ได้แบบนั้นเป็นคู่รักที่พากันเติบโตก้าวหน้าทั้งหน้าที่การงานและยังพัฒนาความหล่อความสวยขึ้นเรื่อยๆพากันดูดีมีภาพลักษณ์ที่สวยหรูแถมตอนที่มีข่าวกระแสสิ่งที่ทำให้ป๋าเบียร์น้ำตาคลอได้ก็คือช็อตที่ลูกสาวตั้งคำถามกับพ่อนั่นแหละค่ะ
คือผมพูดตรงๆนะ คนที่ทำลายความรู้สึกผมได้เยอะที่สุดคือคุณสตางค์ที่ทำให้ลูกสาวผมมีพ่อที่เปิดร้านทองปลอม เด็กแค่อายุแปดขวบอะลูกผมมาบอกว่าป๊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 าเปิดร้านทองปลอมเหรอ
พอแม่หน้าแม่เขาโดนแขวน
พี่เข้าใจปะว่าเรื่องมันอยู่ feel ไหนวะ
เรียกได้ว่าเขารักครอบครัวมากจริงๆและจากข้อมูลของเพจดังจะเห็นเลยว่าธุรกิจของแม่ตั๊กและป๋าเบียร์เริ่มโชติช่วงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่หันมาจำหน่ายอาหารเสริมจนกระทั่งมาขายทองคำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเข้าสู่แวดวงธุรกิจการเงินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนแม่ตั๊กกรกนกมีชื่อเป็นกรรมการเพียง สาม แห่ง รวมแล้ว สอง คน เก้า แห่ง และที่น่าสนใจก็คือบริษัท เค ทู เอ็น Go ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านทองบริษัท Lady Club ซึ่งไม่ปรากฏชื่อของตั๊กแต่มีชื่อของสามีนั่งเป็นกรรมการร่วมกับคนนามสกุลเดียวกัน
โอ้โห ตรวจสอบกันขนาดนี้ อย่าลืมนะคะ เรามีบริษัทอาหารเสริมด้วย บจก Lady Club ลองดูได้จริงๆแล้วอ่ะตั๊กโปร่งใสมาก
โดยบริษัทแรกนั้นที่ผ่านมาทำรายได้รวมกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทใน ห้า ปี แต่กลับมีกำไรสุทธิเพียง สิบสาม ล้านบาทเท่านั้น เช่นเดียวกับรายได้ของบริษัท Lady Club ซึ่งมีรายได้รวม สี่ ปีสูงถึง เจ็ด ร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท ทั้งที่สินค้าทั้งหมดที่ขายนั้นก็มีเพียงไม่กี่ชนิด อีกทั้งแบรนด์ก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนัก และไม่ได้มีการโปรโมทหรือวางขายในช่องทางทั่วไป ด้านป๋าเบียร์ก็บอกว่ารายได้เกือบพันล้านไม่ได้มาจากธุรกิจขายครีมอย่างเดียว แต่ยังมีอาหารเสริมและสินค้าตัวอื่นๆ และความสำเร็จส่วนหนึ่งมาจากชื่อเสียงและความไว้วางใจที่ลูกค้ามีต่อตัวภรรยานั่นเองค่ะ
ตั๊กไม่เคยหมด ตั๊กอยากรวย ตั๊กบ้าเงิน ตั๊กบ้ากิเลส ตั๊กบ้าซื้อรถ ตั๊กบ้าการเก็บอสังหา ตั๊กบ้ากระเป๋าใบละสิบล้าน ตั๊กไม่หมด passion ในตัวเอง เพราะว่าเงินนี่แหละที่มันทำให้ครอบครัวสบาย